สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะไปฝึกการใช้งานภาษา SQL นะครับผ่านโปรแกรม phpMyadmin กันนะครับนะฮะเริ่มต้นนะครับเราก็ต้องเปิดโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นในช่อง URL หรือตรงตำแหน่งนี้นะครับให้พิมพ์คำว่า localhost นะครับตัวนี้นะครับ phpMyadmin เห็นไหมครับนะพิมพ์ใหม่ก็ได้นะ localhost นะครับแล้วก็ slash ต้องมี slash ด้วยนะครับแล้วก็ phpMyadmin ตรงนี้นะครับนะลองดูอีกทีนะครับจะขยายให้ดูนะครับนะพิมพ์ตัวนี้ครับพิมพ์ตามนี้นะครับ localhost/phpMyadmin นะครับ ต่อจากนั้นให้กด enter ครับ โปรแกรมก็จะให้เข้าสู่หน้าจอในการล็อกอินเข้าสู่โปรแกรม phpMyadmin นะครับ ก็เป็นการเข้าสู่การใช้งาน MySQL นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็กำหนด username นะครับโดยทั่วไปก็ต้องเป็น root นะครับแล้วก็ password ของ root ซึ่งเรากำหนดเอาไว้ตอนติดตั้งโปรแกรมนะครับนะ จากนั้นก็กด go ครับเพื่อเข้าสู่โปรแกรม เมื่อกด go เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเรียนรู้ภาษา SQL กันนะครับ การใช้งานภาษา SQL นะครับใน phpMyadmin นั้นนะครับเราจะใช้แท็บที่ชื่อ SQL ตรงนี้นะครับเพื่อสั่งงานนะครับ แต่เพื่อความรวดเร็วนะครับนะเรามาลองทดสอบนะครับโดยการ เข้าไปใช้ใบงานนะครับที่ผมทำเอาไว้นะครับใน Classroom นะครับ ลองคลิกเข้าไปนะครับแล้วเปิดดูใบงานนะครับใบงานนี้ก็จะเป็นส่วนของ การทดสอบสร้างฐานข้อมูลนะครับลองทดลองสร้างฐานข้อมูลและตารางโดยการใช้ภาษา SQL กันนะครับ การสร้างฐานข้อมูลนะครับเราก็จะใช้คำสั่ง create database นะครับตามด้วยชื่อของฐานข้อมูลนะครับในที่นี้ก็คือ ITC นะครับ แต่เนื่องจากตรงนี้นะครับ ผมได้ทำเอาไว้แล้วเพราะงั้นผมก็จะต้องทำการลบออกนะครับ วิธีการลบออกนะครับ อาจจะลบออกโดยการใช้คำสั่งก็ได้นะ หรืออาจจะใช้ เครื่องมือก็ได้นะครับนะถ้าใช้เครื่องมือนะครับมันก็จะไปอยู่ตรง ไม่แน่ใจเนาะตรงนี้ ใช้คำสั่งดีกว่านะครับใช้คำสั่งก็ใช้คำว่า drop นะครับ คล้ายๆกับลบตารางใช้ drop table แต่ drop ฐานข้อมูลก็ใช้ drop database ตัวนี้นะครับกด tab drop database แล้วก็ตามด้วย ชื่อของ database อย่างเช่น ITC นะครับเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับนะ เราก็จะพิมพ์นะครับตัวนี้ครับ drop database ITC แต่ถ้าเรายังไม่มีก็ไม่ต้องไป drop มันนะครับแต่ถ้าเปิดว่า ตรงนี้เรามีแล้วนะครับเราก็กด go นะครับโอเคนะครับหายไปแล้วนะครับตรงนี้หมดไปแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาฝึกลองทดสอบภาษา SQL นะครับเราก็เริ่มเลยครับเข้าไปใบงานนะครับแล้วเราก็ทำการคัดลอกนะครับ โดยการทำการกดลากตัวนี้นะครับให้เป็นแถบสีคลุมนะครับ คำสั่งนี้ นะครับหรือใครจะพิมพ์เข้าไปก็ได้นะครับด้วยคำว่า create database itc นะครับแล้วเราก็ไป ใส่เอาไว้นะครับในช่อง SQL ตรงนี้ นะเพื่อที่จะรันนะครับ เพราะงั้นตอนนี้เราก็จะพิมพ์คำสั่งคำว่า create database itc นะครับ พอสร้าง database นะครับ มันจะมาปรากฏตรงนี้นะครับนะตรงนี้เห็นไหมครับ เรายังไม่มี database itc เนาะ ตอนนี้เราก็จะทำการสร้างนะครับ โดยการกดนะอาจจะคลิกตรงนี้ก่อนนะครับ retain query box แล้วก็กด go นะครับ สังเกตตรงนี้ให้ดีนะครับ กด go ปุ๊บ เห็นไหมครับ จะมีDatabase ITC ขึ้นมาเลยนะครับนะนี่ก็เป็นการ ใช้คำสั่งนะครับ SQL ในการสร้าง Database นะครับ ต่อจากนั้นนะครับ ถ้าเราต้องการใช้งาน Database ตัวใดนะครับ เราอาจจะใช้คำสั่งว่า use นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อ Database ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะใช้งานฐานข้อมูลหรือ Database ITC นะครับ เราก็ใช้คำว่า use ITC นั่นเองนะครับ แล้วก็ทำแบบนี้นะครับเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการ พิมพ์นะครับ ในที่นี้ผมคัดลอกมานะครับ แต่ในวิธีการของ การใช้โปรแกรม phpMyadmin เนี่ยมันง่ายนะครับ จริงๆแล้วเราคลิกแค่นี้ก็เป็นการเรียกใช้แล้วนะครับนะคลิกเข้าไปเนี่ยก็หมายถึงเรียกใช้ แต่ตอนนี้ ก็จะเป็นการใช้ผ่านภาษา SQL นะครับ ตัวนี้ผม retain เอาไว้นะครับ เพื่อสั่งแล้วก็ให้คำสั่งมันยังอยู่ใน ให้หลังจากสั่งคำสั่งนี้ไปแล้วก็ยังให้อยู่ในช่องที่จะป้อนคำสั่งต่อไปได้นะครับ แล้วกด go นี่นะครับนะตอนนี้เราก็สั่งนี้ไปแล้ว ก็เหมือนกับการคลิกกันนะ เลือกว่าใช้งาน Database ตัวนี้ ต่อจากนั้นก็ไปดูคำสั่งต่อไปครับ คำสั่งต่อไปเราจะเริ่มทำการสร้างตารางแล้วนะครับ จะเห็นว่าเราใช้คำสั่ง create table แล้วก็ตามด้วยชื่อตารางนะครับ หลังจากนั้นส่วนต่างๆเหล่านี้นะครับ จะเป็นส่วนของ การกำหนดคอลัมน์นะที่จะเก็บข้อมูลนะครับนะหรือ ในภาษาง่ายๆที่เราบ้านๆที่เราใช้กันนะครับ ก็คือ การสร้าง field ข้อมูลนั่นเองนะครับนะฮะนะแต่ในทาง Database เรามักจะเรียกตัวนี้ว่า attribute นะครับ ตรงนี้เราสร้างอะไรบ้างนะครับ เราก็สร้างคอลัมน์นะครับหรือ attribute ที่ชื่อ mid นะครับ เป็นชนิด character 3 ตัวนะครับ เป็นตัวอักษร 3 ตัวนะครับ แล้วก็กำหนดให้มันเป็น primary key นะครับ เป็นแบบนี้วิธีการนะครับกำหนด primary key อย่างง่ายๆ ก็ทำแบบนี้ นี่เป็นการสร้างคอลัมน์หรือว่า attribute ที่ชื่อ mid ก็คือรหัสพนักงานนั่นเองนะครับนะกำหนดโดยการใช้ char นะฮะ นะ ต่อไปนะครับเรากำหนดนะคอลัมน์ต่อไปชื่อว่า mname นะครับ แต่เห็นว่าชนิดข้อมูลนะครับ เราให้ลองดูนะครับ เราใช้เป็นวาชาบ้างแหละ วาชานี้ก็คล้ายๆ char หรือ text นะครับ แต่ความแตกต่างมันที่ว่า char หรือ text เนี่ยโดยทั่วไปนะครับ ถ้าเรากำหนดไว้เท่าไหร่ มันก็จะจองพื้นที่ข้อมูลไว้เท่านั้นนะครับ นั่นหมายถึงว่าเราป้อนตัวอักษรไม่ครบตามที่กำหนด เช่น mname เนี่ยเราอาจจะป้อนแค่ 10 ตัว นะหรือ 15 ตัวก็ตามเนี่ย ถ้าเราไปใช้ text อะไรเงี้ยนะครับ โดยทั่วไปก็ใช้ text นะ หรือใช้ char เนี่ย มันก็จะเก็บ 35 นะครับ ตามที่ระบุ แต่ถ้าเราใช้วาชานะครับ มีวาเข้าไปข้างหน้า วาก็ย่อมาจาก variable character นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ข้อดีก็คือว่า ถ้าเราป้อนข้อมูลแค่ 10 ตัว มันจะเก็บแค่ 10 ตัวเท่านั้นนะ ถ้าเรา ป้อนข้อมูลแค่ 15 มันก็เก็บแค่ 15 แม้ว่าเราจะจองไป 35 มันก็จะทำให้การจัดเก็บข้อมูลนะครับมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ถัดจากนั้นไปนะครับก็จะเป็น attribute หรือว่าคอลัมน์ถัดไปก็จะเป็น gender gender ก็ย่อมาจากเพศนะครับ แล้วก็ตามด้วย dep name ก็คือชื่อแผนกนะครับ ก็กำหนดเป็นวาชานะครับ แต่ salary เนี่ยครับเราเห็นว่าเรากำหนดเป็น int นะครับ เพราะมันน่าจะเป็น จำนวนเต็มมากกว่านะครับ 11 หลักนะประมาณนี้นะครับนะเราก็สามารถใช้คำสั่งนี้นะครับแล้วลองดูนะครับ ก็ทำการพิมพ์นะครับ หรือ copy เอาก็ได้นะ copy นะโทษทีนะ copy นะครับ คัดลอกหรือ Ctrl C ก็ได้นะครับ กดแป้น Ctrl C อะไรก็ได้นะครับ ก็คือจะคัดลอกไป นะครับ หรือใครจะพิมพ์ตามก็ได้ ถ้ามีปริ้นออกมาเป็นเอกสารนะครับ ก็พิมพ์ตามไปเลยจะดีกว่านะครับ จะเป็นการฝึกไปด้วยนะครับ คราวนี้เรามาที่นี่เสร็จนะครับ เราก็ทำการ วางนะครับ Ctrl V นะครับ หรือใครจะคลิกขวาวางก็ได้นะครับ ตอนนี้เราก็จะหมายถึงว่าเราจะ นำคำสั่งนี้นะครับ มาสั่งงานนะครับ ป้อนคำสั่งเสร็จไปเรียบร้อยนะครับ เราก็ลองกดดู จะสังเกตนะครับ ตอนนี้ ITC นะครับ ถ้าคลิกไปยังไม่มีอะไรนะครับ ก็จะบอกว่า มันยังไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่ตอนนี้เราใช้คำสั่งนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการกด go ปึ๊ก นะครับ ต่อจากนั้นนะครับเราไปดูนะครับในส่วนนี้ น่าจะได้แล้วเนาะ โทษทีนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่ที่นะครับ นะคลิกขวานะ วางนะครับนะ วางไม่ได้ copy ใหม่ก็ได้นะครับนะฮะ Ctrl C นะครับนะใจตรงนี้ก็ได้นะ คัดลอกนะครับ ตรงนี้ ก็วางก็ได้นะครับเอ๊ะไม่น่าจะมีเนาะใช้ Ctrl V แล้วกัน คือส่วนใหญ่เราใช้แป้นพิมพ์มากกว่านะฮะ Ctrl C Ctrl V นะครับ ในระดับ นักศึกษาของเราแล้วเนาะใช้ตัวนี้นะ Ctrl C Ctrl V นะครับ รายละเอียดพวกนี้ผมบอกไปแล้วนะครับ แล้วก็คลิก retain ไว้หน่อยนะครับ retain query box กด go ดูสินะครับนะตรงนี้เมื่อกี้เราคลิกที่นี่ก่อน เมื่อกี้เราพลาดตรงไหนไม่รู้นะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะปรากฏนะครับ ตาราง employee เข้ามานะครับ คลิกไปที่ employee นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ไปดูโครงสร้างนะครับนะโครงสร้างนี้ก็อาจจะใช้เครื่องมือใน phpMyAdmin นะครับ กด tab structure นะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับ เราก็เหมือนกับเรา สร้าง โครงสร้างของตารางนะครับในการพิมพ์เข้าไปนะครับ ถ้าใครใช้ phpMyAdmin นะครับ ใช้โปรแกรมนะเราก็พิมพ์เข้าไปแบบนี้นะครับ แต่ในที่นี้เราใช้เป็นภาษา SQL นะครับนะ ความจริงมันมีเรื่อง collation ด้วยนะ ก็คือกำหนดเรื่องรายละเอียดการเรียงข้อมูล แต่ตรงนี้เรายังไม่สนใจนะครับ เดี๋ยวจะวุ่นวายไปเปล่าๆนะครับ มันไป เริ่มตอนการสร้าง Database นะครับ ตอนนี้อย่าไปสนใจนะครับ สนใจแค่ว่าตอนนี้ เราสร้างตารางแล้วก็มี ข้อมูลในแต่ละมีการกำหนดชื่อคอลัมน์ต่างๆนะครับ ตามที่เราสั่งนะครับในช่องภาษา SQL นะครับนะไปดูก็เห็นว่าเราทำตามนี้นะครับ แต่ตรงเนี้ยโทษทีนะครับ ตรงนี้ถ้าเรา browse นะครับ เพื่อจะดูว่ามีข้อมูลอะไรก็จะสังเกตว่ามันยังไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะไปทำการนำข้อมูลเข้านะครับ วิธีการนำข้อมูลเข้านะครับนะจริงๆ ตรงนี้เราก็ใช้ภาษา SQL แล้วก็พิมพ์คำสั่งนะครับคำสั่งในการป้อนนำข้อมูลเข้าไปก็คือคำสั่ง insert into นะครับนะในวิธีการแบบนี้เราก็ใช้คำสั่ง insert into นะครับ แต่ที่นี้เราจะ copy ผ่านใบงานนะครับ ก็จะมีคำว่า insert into ตามด้วยชื่อตารางนะครับ ต่อจากนั้นนะครับก็จะมีคำว่า value นะครับ ข้อดีของ MySQL อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือว่าเราสามารถที่จะใส่ข้อมูลแล้วใช้คอมมาคั่นเห็นไหมครับคอมมาคั่นข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับ ข้อมูลตัวนี้นะครับ ก็จะต้องมีจำนวนคอลัมน์นะครับ และลักษณะของข้อมูลนะครับ ที่ตรงกับอะไร ตรงกับการกำหนดค่าเอาไว้นะครับ ในส่วนของการออกแบบนะครับเห็นว่าตรงนี้ MID เมื่อเป็น char 3นะครับ ถ้าเราเป็น char ข้อมูลส่วนนี้นะครับ มันก็จะต้องเป็นตัวอักษรนะครับพอเป็นตัวอักษรเราก็จะใช้เป็น single quote นะครับ ภาษา SQL ไอ้โทษที ใน MySQL นะครับ จะใช้เป็นซี่เดียวนะครับ single นะครับ ถ้าเป็น Access มักจะใช้เป็นเครื่องหมายคำพูดนะครับ หรือ double quote ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้นะครับ จะ char หรือวาชานะครับ ก็ใช้เป็นเครื่องหมายคำพูดนะครับ ครอบไว้ แต่เฉพาะในส่วนที่เป็น salary ใช่ไหมครับ ตัวสุดท้ายนะครับเนี่ยนับนะ1 2 3 4 5 ก็จะมี 1 ช่อง 2 ช่องนะครับ 3 ช่อง 4 ช่อง 5 ช่อง ไอ้ช่องสุดท้ายเนี่ยนะครับ มันเป็นช่องที่เป็น salary เป็น int นะครับ เป็นตัวเลขจำนวนเงินนะครับเงินเดือนนั่นเองนะครับ เราก็จะเห็นว่าเราก็จะไม่ใส่เครื่องหมายคำพูดนะครับ เพราะมันเป็นตัวเลขนะโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ไปนะครับ แต่คอลัมน์สุดท้ายจะเห็นว่าไอ้ข้อมูลสุดท้ายเราจะปิดด้วย semicolon แล้วเราก็ทำการ Ctrl C นะครับ คัดลอกข้อมูล ต่อจากนั้นนะครับเข้าไปในแท็บ SQL แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการ Ctrl V นะครับ คลิกแป้น Ctrl V แป้นพิมพ์นะครับ เพื่อจะนำคำสั่งเข้าไปนะครับ พอป้อนข้อมูลเข้าไปนะครับนะป้อนคำสั่งตัวนี้นะครับ ป้อนเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ทำแบบเดิมก็คือกด go นะครับนะกด go ดูนะครับนะกด go นะครับ กด go ปุ๊บนะตอนนี้จริงๆแล้วก็จะมีข้อมูลแล้วนะครับนะตอนนี้ข้อมูลเข้าไปแล้วนะครับ อาจจะคลิกไปที่ดูที่ browse นะครับนะหรือจะใช้คำสั่งตัวนี้ก็ได้นะ select เนี่ยก็จะเห็นว่ามันก็จะมีข้อมูลเข้ามาให้เราเรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะเป็นการสร้างนะครับฐานข้อมูลตารางข้อมูลแล้วก็เป็นการ ป้อนข้อมูลเข้าไปนะครับนะโดยการใช้คำสั่ง insert into นะแต่ความจริงแล้วใน MySQL นะครับเขาก็จะมี MySQL dump หรืออะไรหรือวิธีการที่จะนำข้อมูลเข้านะครับใน phpMyadmin ก็มีนะครับนะซึ่งส่วนใหญ่เขาจะมาใช้ในส่วนของรายการที่ชื่อ import นะครับ แต่ว่าในที่นี้ เรายังไม่มีข้อมูลที่จะ import นะแต่เราจะ export ก็คือเราจะเก็บข้อมูลที่เรา สร้างตรงนี้เอาไว้นะเพื่อที่จะนำมานะครับ การเก็บเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราถ้าเราตำแหน่งตรงนี้อยู่ที่ไหน ถ้าตำแหน่งอยู่ตัวนี้นะครับอยู่ที่ employee ก็คือเราจะเก็บข้อมูลตารางนะครับ จะสังเกตว่า ถ้าเราใช้รายการ import นะครับ มันก็จะเป็นการ import นะฮะตารางนะครับ ตรงนี้นะครับเอ้โทษทีฮะถ้าเราใช้ export นะครับ ตัวนี้นะครับ เขาก็จะเป็นการ export เขาบอก export row from employee table ก็คือเป็นการ ส่งข้อมูลออกนะครับ หรือนำข้อมูลออกไปนะครับ จากตาราง employee ก็คือไปสร้างข้อมูลสำรองในตารางนะครับ ถ้าอย่างนี้เป็นการ สำรองข้อมูลเฉพาะตาราง employee อย่างเดียวนะครับ ซึ่ง format โดยทั่วไปเขาจะกำหนดเป็น format SQL นะครับ แล้วก็สามารถที่จะกด go ไปเลยก็ได้นะครับ มันก็จะมี การสำรองข้อมูลนะครับ เป็น employee นามสกุล SQL นะครับ ลองคลิกเข้าไปดูนะครับ อาจจะ open หรือ show in folder ก็ได้อย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเป็นคลิกเข้าไปนะครับ เดี๋ยวนี้เคยถามว่าเปิดด้วยโปรแกรมอะไรพอดีผมติดตั้งโปรแกรม MySQL Workbench ไว้นะครับ แต่เราสามารถเปิดด้วย Notepad ก็ได้นะครับ ไปดูลักษณะของ คำสั่งที่มันเก็บก็จะสังเกตมันก็คือการเก็บคำสั่งเป็นลักษณะภาษา SQL นั่นเองนะครับนะ ตรงนี้นะครับก็เป็นวิธีการของเขา นะฮะโอเคนะครับ คราวนี้ผมจะให้ดูอีกนิดนึงนะครับ ถ้าเราไปคลิกที่ ITC ถ้าคลิก ITC แล้วเราไป export ITC เนี่ย มันบอกเป็นการ export ตารางทั้งหมดนะครับ จาก ฐานข้อมูลนะครับ หรือ Database ITC นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในกรณีนี้นะครับ เราก็ ถ้าเราต้องการสำรองข้อมูลทั้งหมดทุกตารางเนี่ยเราก็จะใช้วิธีนี้เลยนะครับ ก็คือคลิกเข้าไปที่ชื่อ Database นะครับ แล้วก็ไป นำข้อมูลมันออกนะครับ ตัวนี้นะครับก็กด go นะ go ปั๊บมันก็จะมีชื่อ ITC ไอที่วงเล็บหนึ่งเนี่ยนะครับ เนื่องจากผม ทำการสำรองข้อมูลไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ความจริงมันจะใช้ขึ้นว่า ITC นะครับ ก็คือชื่อของ Database มันก็จะแตกต่างกันไปนิดนึงนะครับเห็นว่าถ้าเราสำรองข้อมูลที่เป็นตารางหรือ Table เนี่ย มันก็เป็นชื่อตาราง นะครับ แต่ถ้าสำรองข้อมูลนะครับที่เป็น Database มันก็จะเป็นชื่อ Database Database เราชื่ออะไร มันก็จะตั้งชื่อตามนั้นนะครับ ก็จะเป็นการสำรองข้อมูลตรงนี้นะครับ เราอาจจะ show in folder ส่วนใหญ่มันก็จะเก็บข้อมูลเอาไว้ที่ ในส่วนของ โฟลเดอร์ที่ชื่อดาวน์โหลดนะครับนะก็คือชื่อผู้ใช้แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ ลองไปเปิดดูนะครับ นะฮะตัวนี้นะครับก็จะปรากฏว่ามันก็จะ โปรแกรมนะก็จะไปเปิดคำสั่งโทษทีมันไปเปิด MySQL Workbench แล้วนะครับ จริงๆก็คือต้องคลิกขวานะครับ แล้วก็ นะ Open with นะครับ Notepad นะครับนะก็จะเห็นง่ายหน่อยเนาะ นะครับนะตัวนี้ก็จะเห็นว่าคล้ายๆกันนะครับนะ ก็เป็นการสำรองข้อมูลนะครับในตารางนี้ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าสำรองทั้ง Database เนี่ย ถ้ามันมีหลายตารางมันก็สำรองทุกตารางเลยนะครับ ก็เป็นการง่ายนะครับนะอันนี้ที่เราสำรองเอาไว้เนี่ยเพื่อว่าเดี๋ยวเราจะใช้คำสั่งนะครับ ต่างๆนะครับใน SQL มันก็จะทำให้ข้อมูลเนี่ย มันมีความ มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ มีการลบมีการเพิ่มนะครับเราก็เลยอยากจะให้ทำการ Export สำรองไว้ก่อนนะครับ เผื่อว่าเกิดต้องการเอาข้อมูลกลับคืนอย่างเดิมเนี่ยเราจะได้ใช้เมนู Import นะครับเนี่ยเมนู Import ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือทำการเลือกไฟล์นะครับ ซึ่งเราก็จะไปเลือกไฟล์นะครับไอ้เจ้า SQL เมื่อกี้นะครับ เข้ามาแล้วก็กดเรียบร้อยนะครับ มันก็กด go เท่านั้นนะครับนะแต่ Import เนี่ยมันก็สามารถที่จะ Import ได้ หลายอย่างนะครับ เช่นไม่จำเป็นจะต้องเป็น MySQL เป็นฐานเป็นไฟล์ SQL นะครับ จะเป็นไฟล์ CSV นะครับ ที่สร้างมาจาก Excel ก็ได้ เพราะงั้นตัวนี้เขาก็ใช้กันเยอะนะครับ เพราะงั้น ใน phpMyAdmin นะครับ ก็จะมีเมนูที่ชื่อ Export Import นะครับ เพื่อให้เราทำการสำรองข้อมูลนะครับ แต่ในที่นี้ เราเอาไว้ใช้กับการเรียนรู้ภาษา SQL นะครับ มันก็ทำไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ นี่เพื่อเราจะสร้างฐานข้อมูลเอาไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะไปเรียนรู้คำสั่งต่างๆนะครับ ในภาษา SQL นะครับ ผ่านตัว phpMyAdmin นะครับ หรือใช้งานกับ MySQL นั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับในคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ